เห็นไหม เพราะพี่อะตัวเล็ก ตัวเล็กกว่าทุกคนเลย ทำไมพี่ทำได้ล่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพียงพรทรัพย์อุดมนะคะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ คนที่ดูถูกเราที่อยากจะเข้ามาเป็นทหาร US Army นะคะ ก็คือ หนึ่งเนี่ย ขอบคุณพวกเขาเลยค่ะ ขอบคุณไว้อย่างสวยเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆครับที่ดูถูก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาคือกำลังใจให้กับเรา ใช่ เขาดูถูก เฮ้ย แต่เราอย่าไปสนใจคำคำนั้นสิ เราต้องทำให้เขาเห็นว่าเราก็ทำได้ เพราะอะไร เพราะดิฉันก็เคยโดนดูถูกมาเหมือนกัน ก่อนที่จะเข้าทหารนะคะ เขาแบบประมาณว่า เฮ้ย you จะยกของได้เหรอ you จะทำจะวิ่งแข่งกับทหารตัวใหญ่ ๆ แบบนั้นได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ สรุป แล้วไงอ่ะ ฉันก็เข้ามาแล้ว นี่ไง ฉันก็อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นี่ไง เกือบ2 ปีแล้วเนี่ย และอีก 3 เดือนก็จะ ไปประจำอยู่ที่อเมริกานะคะ รัฐเท็กซัสค่ะ เห็นไหม เพราะว่าถ้าเรามีแผนว่าเราอยากจะทำอะไรเนี่ย เราทำไปเลย แล้วก็เราขอบคุณเขาที่เขาดูถูกเราเนาะ ขอบคุณมาก ๆ เลย เพราะเขาคือกำลังใจโพสให้คุณครูคนนั้นเห็นเลยว่า เออ เรามาเป็นทหาร US อเมริกาเนี่ย benefit ดี และที่สำคัญไม่มีใครเข้ามาได้ง่าย ๆ ใช่ไหม เพราะว่าถ้า เรามีโรคประจำตัว เขาก็ไม่รับนะ หรือว่า you อ้วนอะถ้า you ไม่อ้วน you ก็เข้าไปได้สิ เขามี requirement ไม่ใช่หรอ ความสูงความเตี้ยความอะไรอย่างเงี้ยอะแต่ถ้า you ไม่ฟิตก็ไม่เป็นไร you ก็เข้าได้